The 48 Laws of Power โดยคุณลุง Robert Greene เป็นหนังสือ ที่แบบหนามากๆอ่ะแล้วก็ โอ้ มีทั้งหมดกี่หน้าเนี่ยเปิดแป๊บ แบบหนืดอ่ะ ตอนนี้เปิดมา400 430 431ใช่ไหม430หน้า แต่มันฟังดูเหมือนเอ้ย430หน้าเองแต่โอ้เป็นเนื้อหนึ่งตัวหนังสือ เล็ก ชิด บรรทัดชิด มากๆแล้วคุณ Robert Greene เนี่ย นึกภาพตามกันนะครับ เปิดหนังสือมาปกติเขาจะมีพื้นที่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของหน้ากระดาษ ที่บางทีเอาให้นิ้วโป้งวางไว้ได้อะ บางที คุณลุงโรเบิร์ตอะแกเอาเหมือนแบบนิทานอีสปอะ ที่เกี่ยวข้องกับกฎเนี่ย เอามาใส่ไว้ด้วยเพื่อให้แบบเข้าใจ กฎนั้นๆที่เขาต้องการหมายถึงมากขึ้น คนที่จะอ่านเล่มนี้บอกตรงๆนะ ต้องมีเวลาแล้วต้องเป็นคน มุมานะมีสมาธิสูงมากๆทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยหนังสือ The 48 Laws of Power เนี่ย คุณลุง Robert Greene เนี่ย แกจำได้ว่าแกเขียนไว้นานมากแล้วนะขอย้อนไปดู หน้าลิขสิทธิ์หน่อย ในนี้เขียน1998แล้วก็2000ประมาณว่าเป็นปี98ละกัน นะครับ 48 Laws of Power 98โอ้ปีนี้25 20กว่าปี แต่กฎ ต่างๆหรือคำแนะนำต่างๆที่อยู่ในนี้ เราว่ามัน timeless มากๆเลย มันแบบมันเหนือกาลเวลาไปแล้วอะ แต่ทีนี้ในทางกลับกันนะในกฎทั้ง48ข้อเนี่ย เราว่าหนังสือเล่มนี้ไม่เหมาะกับทุกคน เหมาะกับใครเหมาะกับหนึ่ง คนที่ต้องมีจิตใจเข้มแข็งระดับหนึ่ง คนที่ เปิดรับฟังอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สามารถคัดกรองได้ว่า กฎบางกฎหรือคำแนะนำบางคำแนะนำอาจจะไม่เหมาะกับเราเราก็ต้องเลือกด้านที่มันใช่จริงๆคือ หนังสือเล่มนี้รูปแบบเขานะเขาจะมีกฎ ในการเข้าสู่อำนาจในการบริหารอำนาจ และในการแย่งชิงอำนาจ มีแนะนำมา48ข้อ โดยรูปแบบของเขาเขาจะมีกฎมาก่อน เช่นเรามาดูนะ สมมุติกฎ ข้อที่ อันไหนดีอธิบายง่ายๆ ปึ้ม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  สมมุติข้อที่ 20 do not commit to anyone ซึ่งอันนี้เนี่ย โอเค ฟังตรงนี้มันก็อาจจะดูแปลกๆ แต่ว่า ในกฎ do not commit to anyone เนี่ยเขาก็จะมียกตัวอย่างเหตุการณ์มา 1 คือเหตุการณ์ที่ work คุณลุงโรเบิร์ตก็จะเขียนแล้ว โอ้ เหตุการณ์นี้ work โดยใช้กฎนี้ แล้วเขาก็จะมีอีกอันนึงคือ ถ้าไม่ work มันจะเป็นยังไง แล้ว ซึ่งมันจะมีการตีความนะ คือ 1 อันที่ work เขาก็จะเล่าเรื่องมา เหมือนอ่านนิทานเลย แต่เป็นแบบหลายอันอ้างอิงตามประวัติศาสตร์จริง แล้วเขาก็จะมีเขียนว่าแล้วสรุปเนื้อหา จากเรื่องนี้คืออะไร แล้วก็จะไปอีก process หนึ่งคือ มีเรื่องนี้ที่ใช้กับกฎนี้ไม่ได้ แล้วเขาก็จะตีความออกมา แล้วเขาก็จะมาสรุปให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย1กฎ1ข้อ ต้องอ่านประมาณ4ส่วนถึง5ส่วนด้วยกัน แล้วบางกฎไม่ได้แนะนำแค่1เรื่องต่อ1แบบนะ หมายความว่าแบบ อาจจะมี story 2เรื่องที่ work อยู่ในกฎข้อเดียวก็ได้ แล้วเขาก็จะมี story ก่อน ตีความ story ตีความ แล้วก็ถึงจะไปแล้วถ้ามันไม่ work มันเกิด story แบบนี้เพราะเขาใช้กฎนี้แล้วมันไม่ work มันเลยแบบหนืดอ่ะ อันนี้เราพูดจริงๆนะมันเป็นหนังสือที่แบบ อ่านแล้วหนืดมาก เราเองเนี่ย เราใช้เวลากับหนังสือเล่มนี้นานมากๆ แล้วก็ มีการพัก หมายความว่าแบบถึงกฎ ประมาณนึงแบบจบกฎเนี้ยแล้วเราแบบโอ้โหมันเข้มอ่ะมันเข้มข้นมาก แล้วมันค่อนข้าง โน้มน้าวจิตใจ ไปในทางที่แบบ เหรอ อันนี้ก็รุนแรงเหมือนกันนะ บางอันอ่านแล้วแบบ dark เหมือนกันน่ะ แต่สุดท้ายแล้วเราถึงบอกว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่ ต้องแยกแยะให้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ว่า จริงๆแล้วอะ เราจะเอากฎนี้มาใช้กับตัวเราเองได้ยังไง ทีนี้ระหว่างที่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยหนังสือเล่มนี้ เราก็มีโพสต์ในสตอรี่ของเราไป แล้วเราก็เห็นรุ่นน้องบางคนเขาก็บอกว่า โหพี่หนูอ่านแล้วแบบไม่ หนูไม่ get เลยหนูไม่ชอบเล่มนี้เลย เราก็รับฟังเขานะแล้วเราก็เข้าใจมุมเขาด้วยว่าที่เหตุผลที่เขาไม่ชอบเพราะอะไร คือหนังสือเล่มนี้มันมีความค่อนข้างเป็นชายแท้ อยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วเรามองว่ามันก็มีความ dark อยู่ค่อนข้างเยอะ ก็เลยไปลองดู research เพิ่มเติมเรื่องหนังสือเล่มนี้ก็ทำให้พบว่า มันมีการแบนหนังสือเล่มนี้ที่สหรัฐ แบนในที่นี้คือแบน ในคุกในสถานกักกันว่าไม่ให้ คนที่ ติดคุกอ่านหนังสือเล่มนี้ ทีนี้เขาก็ให้เหตุผลหนึ่ง คือมันหนังสือเล่มนี้สอนกลยุทธ์ สอนวิธีชั้นเชิงอำนาจสอนวิธี การควบคุมอำนาจและการแย่งอำนาจจากคนอื่น บางมุมเราว่ามันก็ดีแต่หลายมุมเราว่ามันก็ dark อยู่เหมือนกัน ซึ่งโอเคอันนี้เราฟังจากมุมหนึ่งว่าโอ้โหหนังสือเล่มนี้มัน dark มากมัน ชายแท้มาก มันไม่ work เราก็โอเครับฟัง แล้วพออ่านเองเราก็แบบมันก็มีมุมถูกแล้วก็ไม่มีมุมถูก เราก็เลยไปดู YouTube ของคุณลุง Robert Greene เนี่ย เชื่อป่ะตอนแรกอะที่อ่านหนังสือเล่มเนี้ย เรายังไม่เคยเห็นหน้าคุณลุง Robert Greene เรานึกว่าแบบโอ้โหต้องเป็นแบบ พ่อหนุ่มเจ้าสำอางทำผม slick back ใส่เชิ้ตสีดำกางเกงสีดำกล้ามอะไรแบบ แมนๆหน่อยโอ้โหเพราะกฎแต่ละอย่างที่เขียนมา โหดอยู่เหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะแบบ เรากล้าใช้คำว่า รุนแรงและมีการกระแทกได้เลยเพื่อได้มาซึ่งอำนาจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นหน้าคุณลุง Robert Greene เนี่ย เรางงเลยนะว่าคน หน้าตาประมาณเนี้ย เขียนหนังสือเล่มนี้จริงเหรอ คุณลุง Robert Greene นึกภาพตามเรานะเป็น เหมือน ครูฝรั่งใส่แว่นมีอายุ หลังไม่ได้ตรงไม่ได้วางท่าอำนาจ แบบดูเป็นคุณลุงชิลๆใจดีอ่ะ แล้วเขาเขียนหนังสือ The 48 Law for Power โดยอ้างอิงเหตุการณ์ ทางประวัติศาสตร์ที่ dark แล้วก็ กฎค่อนข้างแบบแมนๆชายแท้เลยแล้วเรางงมากเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นน่ะว่าแบบ อ๋อเหรอคนประมาณนี้แล้ว คนประมาณนี้หมายความว่าแบบหน้าตาแบบคุณลุงโรเบิร์ตอะเหรอ เขียนแบบหนังสือเล่มนี้ ก็เลยเข้า YouTube เข้าไปดูเพิ่มเติมอีกโอเคเห็นหน้าเขาแล้วเฮ้ยก็เลยแบบงงแล้ว เขามีคลิปหนึ่งคุณลุงโรเบิร์ตว่าออกมาให้เหตุผลว่า ทำไมเขาถึงเขียน 48 Laws of Power เหตุผลที่คุณลุงโรเบิร์ตพูดคือเขาต้องการ ปกป้องผู้อ่าน จากการโดนเอารัดเอาเปรียบ โหเราแบบ เออว่ะ คุณลุงช่วงแกวัยรุ่นน่ะแกอาจจะแบบโดนบูลลี่อ่ะด้วยทรงที่เราคาดคะเนเองนะแล้ว assume เองว่าแกคงโดนบูลลี่อ่ะ แล้วแกน่าจะเป็นแบบเนิร์ดเก่งๆอ่ะแกเลยแบบเก่งเรื่องความรู้แล้วก็แกไม่อยากให้ใครถูกแย่งชิงอำนาจแกไม่อยากให้ใครถูกเอาเปรียบ ทั้งจากคนอื่น หรือทั้งจาก หน่วยงานเลยด้วยซ้ำ แกเลยเขียน กฎ 48 ข้อเนี้ย ขึ้นมา แล้วแกตั้งใจเขียนจริงๆนะคือถ้ามีโอกาสอ่านนะครับ มันเป็นหนังสือที่มีความตั้งใจมากๆอะทั้งเรื่อง study ทั้งการตีความทั้งการหาเหตุการณ์ ทางประวัติศาสตร์มาเชื่อมโยงและการคิดกฎทุกอย่างอะ มันสอดคล้องไปกันหมดเลยอะ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งเรา จะบอกเราแนะนำ ก็ใช่แต่ขอแนะนำกับคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็สามารถแยกแยะ หน่อยดีกว่า เรามองเองว่า ในยุคปัจจุบันแล้วกันทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันเป็นธรรมดาที่เราทุกคนนะหมายถึงเราเองด้วยเนี่ย มันจะมีความอ่อนไหวกับเซนซิทีฟอะไรบางอย่างหรือบางทีมันก็จะ down burnout บ้างเนี่ย ถ้า เป็นคนหัวง่าย ถ้าเป็นคนที่ถูกชักจูงง่ายหน่อย เราไม่ค่อยแนะนำเล่มนี้ ไม่แนะนำ เพราะว่ากฎบางกฎถ้าตีความตามที่เขาเขียน 100% แล้วทำเลยอ่ะ เรามองว่าเป็นผลเสียกับผู้อ่าน แต่ ถ้า สามารถอ่านแล้ว แยกแยะวิเคราะห์สังเคราะห์กฎและตัวอย่างและการตีความหมายได้อะ หนังสือเล่มนี้ work มากๆมันไม่ได้ work เฉพาะตัวเราเองนะ การ manage ต่างๆการบริหารต่างๆการ tactic ต่างๆเนี่ย มันใช้กับชีวิตทำงานได้ เราไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะสอนให้เราไปโค่นอำนาจหัวหน้าของ ทุกๆคนแต่ มันอย่างน้อยมันก็สามารถ manage อะไรได้มากขึ้น แต่อย่างที่บอก สังเคราะห์มันดีๆนะแยกแยะมันดีๆนะ เพราะอย่างที่บอกถ้าทำตามร้อยอ่ะโอ้ว้าว คุณจะเป็นพ่อหนุ่มคนนั้นแหละพ่อหนุ่มแบบพ่อหนุ่มชายแท้หน่อยแบบวางเชิงอำนาจหน่อย นั้น The 48 Laws of Power เรา แนะนำ ถ้าวิเคราะห์แยกแยะแต่ถ้าแบบรู้สึกว่า ชักจูงง่ายเราก็ไม่แนะนำมันไม่ใช่หนังสือสำหรับทุกคน เราเองเรายังไม่ได้เชียร์เหมือนหนังสือเล่มอื่นๆที่ อย่างของ Think Again ของ Adam Grant นะเราเชียร์เล่มนั้นแบบ 100% เลยนะมัน positive มาก อันเนี้ยมันมีบางข้อก็เป็น positive บางข้อก็เป็น negative ต้องแยกแยะตรงนี้กันดีๆ เพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อมาอ่านก็ลองเปิดอ่านดูก่อนก็ได้ ลองดูนิดนึงก่อนก็ได้ อย่าไปเชื่อรีวิวเยอะ อย่าไปคาดหวังอะไรขนาดนั้น สุดท้ายแล้วหนังสือทุกเล่มอะ เราว่ามันมีผู้อ่าน ของมันอยู่ เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเล่มนี้ work สำหรับเราก็ได้ แต่อาจจะไม่ work สำหรับ พวกคุณก็ได้ เนาะ อ่ะ งั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เกี่ยวกับหนังสือ The 48 Laws of Power ของคุณลุง Robert Greene นะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่รู้สึกอ่อนแอ คนที่รู้สึกเอารัดเอาเปรียบ ถ้าวิเคราะห์แยกแยะได้ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆที่จะบูสต์ตัวเราขึ้นมา แต่ถ้าวิเคราะห์ตัวเองแล้วรู้สึกว่าไม่อาจจะถูกชักจูงได้ง่าย เราว่ามันมีหนังสือเล่มอื่น ที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองที่ ทำให้จิตใจของทุกคนดีขึ้นได้นะครับ ก็ วันนี้น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าอยาก พูดคุยกับผม อยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อไหน หรือ มีหนังสือเล่มไหนที่ อยากรู้ว่าเราคิดเห็นยังไง ก็พิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้ หรือถ้ากลัวแบบมันออก Public เนี่ยก็ DM มาได้เลย เรายินดีมากๆครับ งั้นวันนี้ ประมาณนี้ แล้วก็สวัสดีครับ